สวัสดีครับมาพบกับผม GameArai นี่เดี๋ยวมาตามล่า epic แนวรับของลาลิกาสเปนกันต่อครับ อี พี สอง เนี่ยเพิ่งเติมไปเติมไป พันสี่ร้อยหกสิบ ได้มา ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ทองครับ ไป ลุย เนี่ยเติมเติมเติมแพ็คนี้ไปเนี่ย พันสี่ร้อยหกสิบ อ่ะ มาตามมันต่อภาคสองครับ เมื่อกี้ภาคแรก อี พี แรกเติมมาแล้วเอ้ยไม่ได้เติมนะครับทองเหลือ สามพัน ทอง เกลือไม่ออกสักตัว นี่เรามาตามคาซิยาสแค่กับคาซิยาสกับปูโยนะสองตัวพอ เหลือร้อยสิบเจ็ดตัวแต่ก็มีอยู่ ห้าพันเจ็ด กดสูตรแล้วล่ะ แกงอ่านกัน แกงอ่านครับ นี่เป็นสูตรผมนะ เดททอยเออร์ เฮ้ยเฮ้ยอ่านไปหมดเลยเออต้องแกล้งอ่านนั้น ให้ดูว่าเราสนใจจริงครับ หลอก เอ ไอ โอเค ไปลุย ไฟดับไปก่อนเลยนะ ขอลุ้นหน่อยโอ้โห แพ็คนี้เกลือแน่เลยว่ะ น่าจะหมดเยอะว่ะโอ้โห ต่อ เออดับแล้วมาดิโอ้โหอะไรวะ ดูเราน่าจะหมดเยอะว่ะแพ็คนะ เอาตัวเต็มอีก เดี๋ยวไปลบตัวนะ เดี๋ยวไปขายตัวทิ้งก่อนขายนักเตะทิ้งก่อน มาครับมาลุ้นต่อเมื่อกี้เป็นลบนักเตะมาแล้วส่วนหนึ่ง แต่ตัดออกไปแล้วตัดช่วงลบนักเตะออกไปนะ คลิปมันจะยืดครับ ลุยดิ เออ รออะไรอ่ะนะดับแล้วมาทีดิเออแตกที่สองตัวเลยไปหมดเยอะแล้ว เออ ลาลิกาสเปน เอาใครดีแตกสองมาเลยไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ยไอตัวนี้ไม่เอา เอเดสันอะไรเนี่ย ตัวที่ไม่อยากได้มาตลอดเลยนะ โอ้เจ้าปูโยครับผมยกปูโย ปูโยคาซิยาสมาดิโอ้ ดูแล้วเกลือแน่เลยว่ะ เหลือสองพันนะ เออแตกแล้ว มา แตกสองไป ไม่ต้องไปลุ้นหรอกปูโยอยู่แล้วละ เพราะมันแตกไปแล้วไอ้แอดดิสันนะ โอ้โหตัวเดียวอีกรอก่อนปูโย เอาคาซิยาสครับ โอ้เกลือ เกลือกากนะ กากเกลือ ต่อ เหลือร้อยหนึ่ง เหลือต้องห้าสิบห้าตัว จะแตกแล้ววะ ไม่แตกครับ โอเคเดี๋ยวผมเติมตังค์ก่อนเดี๋ยวมาล่าต่อครับ คาซิยาสปีเตอร์เช็คไม่เอาไม่ชอบ เติมตังค์แป๊บนึง มาครับเติมเงินมาอีกแล้วเติมมาอีกพันสี่หกสิบครับมาลุยกันต่อเลย เหลืออีกห้าสิบตัวนะห้าสิบสี่ตัว ไม่ต้องกดส่งกดสูตรแล้วไปเลย ต่อ ของจริงอยู่แล้วผมอะ หมดบอกไม่พอเบิก เออไม่อย่างเดียว <laughs> คาซิยาสเว้ยแต่โกมีสามตัวนะ epic อะ เออมาแล้วเว้ย โอเค เดี๋ยวปิดคลิปเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวสรุปเลยดีกว่า หมดไปกี่ทองนะ โอเคคาซิยาสครับแต่คาซิยาสผมก็มีแล้วนะร่าง Iconic Moment อะตันร้อยนะ คาซิยาสผมอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แรกมีสามพันทอง บวกอีก ห้าพันเจ็ดเหรอ ห้าพันเจ็ด บวกอีกห้าพันเจ็ด หมื่นสี่พันสี่ร้อยทอง หมื่นสี่พันสี่ร้อยทองนะ ลบสามพันเก้า ลบสามพันเก้า โดนไปทั้งหมดหมื่นห้าร้อยทองครับ เอียนหนักทุกอันหนักทุก epic หมื่นห้าร้อยทองเปิดนี้ด้วย แถมให้ เหลือเก้าร้อย สี่แล้ววะจอดับแล้ว ใช่ปะวะอันนี้การ์ดธรรมดามั้งสี่เนี่ย ไม่ใช่ Show Time นะ แถมไป ไม่ต้องเก็บแม่งละตังค์อะ ไม่ดับ ไม่ดวงไม่ดีว่ะไม่น่าฝืดเลย ช่างแม่ง เปิดตรงนี้ ปิดไปมันก็อึดอัด เออมาแล้วเว้ย จูดเบอร์ลิงแฮมนะ มา จูดครับจูดมาลิสเท่านั้น เสื้อขาวเออเสื้อขาวว่ะจูดเบอร์ลิงแฮมโอเคคุ้ม แต่เปิดอันนี้คุ้มครับแต่ epic ไม่คุ้มครับ อืม โอเค คุ้มมาก จูดเบอร์ลิงแฮมมา โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเลยนะ รีวิวจูด รีวิวบาซ่า epic สามคนมาพร้อมกันเลย แล้วก็จูดเบอร์ลิงแฮมด้วย ยี เอ็ม เอฟ เลย โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ คูโบะก็น่าเล่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ